สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit in Life Channel คิตตี้ขออนุญาตนำเสนอเคล็ดลับการนำเอา Medicare ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่เพิ่งเริ่มใช้นะคะก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจสิทธิ์ของตนเองก่อนนะคะว่า Medicare เนี่ยมันมี สี่ ส่วนด้วยกัน ก็คือ Part A Part B Part C และ Part D ค่ะ Part A เป็นค่ารักษาในโรงพยาบาลคือผู้ป่วยในนะคะ ตรงนี้เราจะได้รับฟรีค่ะ ถ้าเราทำงานครบ สิบ ปี สี่สิบ เครดิต และอายุ หกสิบห้า ปี Part B เนี่ยเป็นค่ารักษานอกโรงพยาบาล เช่นที่คลินิก ค่าหมอ ค่าตรวจโรค ตรงนี้ต้องเสียเงินค่ะ เสียเป็นรายเดือนนะคะ Part C Medicare Advantage ตรงนี้เป็นบริษัทเอกชนนะคะที่รับดูแลเป็นแผนรวมที่บริษัทเขาจัดทำขึ้นมาดูแลผู้ที่สูงอายุคือ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จะมีการรวม Part A Part B และบางทีก็รวม Part D เข้าด้วยกันค่ะ ส่วน Part D นี่เป็นค่ายานะคะ โดยเฉพาะยาที่ใช้สำหรับผู้ป่วยเรื้อรังและยาราคาแพงค่ะ คือเราต้องทราบก่อนค่ะว่าเรามี Part ไหนอยู่ และเราใช้แผนไหนได้บ้าง แผนของเราครอบคลุมอะไรบ้างนั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่สองนี่นะคะ เราต้องทราบว่าเราใช้ได้แค่หมอหรือโรงพยาบาลที่รับ Medicare เท่านั้นค่ะ เพราะถ้าไปหาหมอที่ไม่ได้รับ Medicare คุณอาจต้องจ่ายเองทั้งหมดค่ะ ก่อนอื่นให้ถามก่อนนะคะว่า Do you accept Medicare assignment ข้อ สาม ใช้บริการ Preventive Services ฟรีค่ะ ท่านที่มี Medicare Part B นะคะ เขาครอบคลุมบริการป้องกันโรคฟรี เช่นการตรวจมะเร็งนะคะ การตรวจสายตาเบื้องต้น การฉีดวัคซีน อย่างเช่นไข้หวัด โควิด นิวโมเนีย ตรวจสุขภาพประจำปี Wellness Visit นี้สามารถตรวจฟรีค่ะ Part B cover ค่ะ
เทคนิคข้อที่สี่ค่ะ ให้เราเช็คแผนยาประจำปีของ Medicare Part D ซึ่งในทุกๆปีตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมถึง เจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแผน Part D ได้ค่ะ เพราะว่าบางแผนครอบคลุมยาที่คุณใช้ได้มากกว่าแผนอื่นนะคะ เราควรเปรียบเทียบทุกปีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีโรคใหม่เกิดขึ้นและต้องการยาตัวใหม่ เราก็สามารถที่จะปรับปรุงแผนได้เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในชีวิตของเราจริงๆหรือเราอาจจะยกเลิกแผนดีได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าเรายังแข็งแรงเราไม่ต้องการที่จะ ใช้ยาที่เป็นยาพิเศษหรือราคาแพงอีกต่อไป เราก็ไม่ต้องซื้อแผน D ค่ะ ยกเลิกการซื้อไปเลยค่ะ หรือวันใดวันหนึ่งเราคิดว่าเราอยากจะกลับมาซื้อแผน D ได้อีกค่ะ ก็คือในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง เจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะคะ เราสามารถจะสมัครแผนใหม่ก็ได้ เปลี่ยนแผนที่มีอยู่ก็ได้ หรือยกเลิกแผนเดิมได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าเราซื้อแผนใหม่เนี่ยนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมของปีถัดไปค่ะ การที่เราเปลี่ยนแผนทุกปีเนี่ย เพราะว่าในบางครั้งค่ะ เบี้ยประกันค่ารักษาร่วมจ่ายค่ะ หรือว่าโคเพย์และรายการยาที่ครอบคลุมเนี่ยค่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทุกปีนะคะ ยาที่คุณใช้อาจไม่ถูกรวมในแผนเดิมอีกต่อไป อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็ต้องหาซื้อแผนดีที่ครอบคลุมสุขภาพของเราค่ะ หรืออาจจะมีแผนใหม่ที่คุ้มค่ากว่า หรือตรงกับความต้องการของเรามากกว่าค่ะ เราก็เลือกเอาตามความจำเป็นของแต่ละท่านเลยค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ ถ้ารายได้น้อย ให้ขอความช่วยเหลือจากรัฐค่ะ มีโปรแกรมช่วยจ่ายเบี้ย Medicare ด้วยนะคะ อย่างเช่น Extra Help นะคะ Medicaid ร่วมกับ Medicare หรือ Medicare Savings Programs อันนี้ก็ไปศึกษาดูค่ะ ข้อ หก ค่ะ การใช้ my medicare dot gov หรือลงแอป Medicare ให้สมัครบัญชีฟรีที่ my medicare dot gov ซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดหลาย ๆ อย่างได้ค่ะ ได้ดูหมอที่คุณเคยไปนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบแผนนะ ซึ่งมีแอปพลิเคชันชื่อ Medicare ในมือถือให้โหลดได้ง่ายด้วยค่ะ ข้อ เจ็ด ค่ะ รู้จัก Open Enrollment Period ทุกปีในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง เจ็ด ธันวาคมค่ะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนได้ ถ้ามี Part C Medicare Advantage ยังมีในช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ที่เปลี่ยนใจได้อีก ข้อ แปด ค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อ ชิฟ ได้ฟรีค่ะ ชิฟ นี่ก็คือ State Health Insurance Assistance Program ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ให้คำปรึกษา Medicare ฟรี โดยไม่ขายประกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ได้นำเอาเทคนิคนะคะ การใช้ Medicare ให้คุ้มค่าและมีประโยชน์สูงสุดมาฝากนะคะ ซึ่งประกอบด้วยเราต้องเข้าใจสิทธิ์ของตนเองนะคะ ใช้หมอหรือโรงพยาบาลที่รับ Medicare เท่านั้น ใช้บริการ Preventive Services ได้ฟรี เช็คแผนยาประจำปี Part D ได้ทุกปี ถ้ารายได้น้อยก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐนะคะ ใช้ my medicare dot gov หรือลงแอป Medicare นอกจากนั้นยังสามารถที่จะมีคำถามติดต่อได้ที่ ชิฟ และเราต้องรู้จัก Open Enrollment Period ด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่เคยใช้บริการแล้วเนี่ยถ้ามีประสบการณ์ใดๆที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้ทราบนะคะก็จะขอขอบพระคุณมากนะคะเพื่อที่จะให้คนที่กำลังที่จะมี Medicare หรือมือใหม่ที่กำลังจะใช้ Medicare ได้ศึกษาและมีประสบการณ์ไปพร้อมๆกับท่านด้วยนะคะขอขอบคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Kit in Life ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านใดยังไม่ได้ Subscribe จะขอบคุณมากนะคะถ้าจะ Subscribe เพื่อให้คิตตี้ได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะแล้วพบกันอีก สวัสดีค่ะ